ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกมขับรถอีกเช่นเคยนะคะ เป็น อี พี ที่ หก แล้วหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้นะคะ ไม่ได้ลงคลิปประมาณ สี่ห้า วันได้นะคะ นี่คือรถคันสีเหลืองของเรานะคะ ทุกคนที่เราได้ไปเมื่อคลิปที่แล้วหรือเปล่านะคะ เราก็จะมาเก็บด่านที่ยังไม่ได้เรียนนะคะทุกคน เรามาเริ่มกันเลย Let's go มาดูกันว่าเราจะตุยไหมนะคะ <laughs> ด่านนี้ถือว่ายากพอสมควรนะคะทุกคน รถคันสีเหลืองพร้อมกับถุงมือสีเหลืองนะคะ นี่ ยกรถ โอ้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  คือรถเยอะมาก เกือบชนแล้วเมื่อกี้ ยิ่งในอุโมงค์ยิ่งมืดนะคะทุกคน แบบมองไม่เห็นเลยอะ โคตรมืด เห็นแค่ไฟท้ายรถแค่นิดเดียว จะรอดไหมเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นๆ <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว รถเยอะเกิน โย่ ชนะ ผ่าน ผ่าน เย้ ผ่านแล้วค่ะ แต่ไม่ได้เรียน เป็นไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่เราไม่ได้ตายนะ เราก็ไปด่านต่อไปกันเลย โห ทุกคนดู ความโหดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ละด่าน มันมีรถสวนทางมาสองเลน แล้วก็ เลนไปสองเลน เลนกลับสองเลน คือยากมาก <laughs> ใช้ไหวพริบในการหลบเว่อร์เวอร์ ตานี้คือ เวลาก็เยอะกว่าเดิม อุ๊ย เวลาก็นานกว่าเดิม นั้นเมื่อกี้เราเล่นสาม สามจุดศูนย์ศูนย์ เค เอ็ม นะคะ แต่อันนี้คือห้าเลย มันจะนานกว่าเดิม คือแบบ รถ รถตอน ตอน กลับอะ คือมันเร็วกว่าตอนไปนะทุกคน เลนซ้ายมือของหนูอะ สองเลน คือแบบอันตรายมาก ถ้าโดนนี่คือแบบ ชนมีโอกาสชนเยอะกว่าเลนไปนะคะ นี่ ยกล้อ นี่นี่ทุกคนสังเกต สังเกตดู โคตรเร็ว คือแบบวิ่งเร็วมาก เราจะผ่านแล้ว อู้อู้อู้ โหดอยู่เด้อ แต่ว่ารถคันสีเหลืองโคตรแรงอ่ะทุกคน <laughs> แรงอยู่นะ ทรงมันก็คล้ายๆบิ๊กไบค์ โคตรชอบ ด่านต่อไปกันเลย นี่ทุกคน ด่านนี้ก็ อืม รถมา สวนทางสองเลนอีกแล้ว แต่ว่าบรรยากาศก็ ใกล้ๆจะมืดนิดนึงนะคะ แต่ก็อากาศดีอยู่นะ มันเหมือนแบบมีฝุ่นเยอะ <laughs> อากาศแบบนี้ ยกล้อไป เอ๊ะ นานซะด้วย นานซะด้วย ระวัง ตุยละกัน <laughs> เออโคตรโหด ใครเล่นวะเนี่ย โคตรโหด เอา ทำไมผ่านไวจัง ไป let's go ด่านต่อไป ด่าน อู้ ด่านนี้คือท้องฟ้าแบบ สีคราม <laughs> ท้องฟ้าแบบ ครึมๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย แต่ด่านนี้ไม่มีรถสวนทางนะ แต่มันจะเป็นแบบว่า เล่นความเร็ว แบบ ให้มันแบบถึงเส้นชัย ก่อนเวลาจะหมดนะคะ มีเวลาจำกัดแล้วก็ห้ามตายด้วย ถ้าตายนี่คือเวลาหมดเร็วมากนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะผ่านไหมด่านนี้ แต่ว่าเราเก็บเงินก็ใกล้จะพอซื้อรถคันใหม่แล้วนะคะ รถคันใหม่ก็สีม่วงราคาประมาณ สิโอ้ยตายอีกแล้ว สี่หมื่น ประมาณสี่หมื่นสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันก็จะราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือเพื่อจะเก็บได้ เพื่อจะเก็บเงินได้แต่ละบาทก็ยากพอสมควรนะคะ แต่ละด่านก็มันได้ไม่เท่ากัน บางแบบ ด่านด่านหนึ่งก็ได้หลักร้อย บางด่านก็ได้หลักพันนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ทุกคนดู เราได้ด่านแต่ละด่านคือแบบตอนกลางคืนทั้งนั้น <laughs> มองจะไม่เห็นอยู่แหละ และคือด่านนี้คือโหดมาก อันนี้คือ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร เลย ปกติเราเรียนห้ามันก็นานอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือเจ็ด และแบบ รถเยอะโคตรๆ เวลาประมาณ หนึ่ง หนึ่งวิหรือเปล่า ไม่ใช่หนึ่งวิสิ หนึ่งร้อยกว่ากว่าวิมั้ง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ นี่ทุกคนรถคือเยอะมาก และมันแบบซ้อนกันสี่เลนอะ คือมันโหดมาก และตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นด้วยนะประเด็น แล้วก็รถเร็วด้วย มาเร็ว สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ มันจะผ่านไหมก่อน เนี่ยทุกคน มันไม่มีทางไป แต่คิดว่าน่าจะเลนขวามือมันมีทางไปอยู่ แต่ว่ามันไปไม่ทันนะทุกคน และอีกอย่างคือยกล้อก็ยกล้อไม่ได้นาน ทุกคนสังเกตดูนะ คือช่องหลบรถมันแบบแค่เสี้ยวอะนิดเดียวเอง มันต้องแบบมองดีๆ ขนาด อุ๊ย เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ ขนาดมองดีๆยังไม่ผ่านเลยทุกคน จะเอาอะไร <laughs> คือแบบตั้งสมาธิมาก ตายอีกแล้ว ไม่น่ารอดนะคะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว อืม ชนไปเลย ขวางทางดีนัก ไหนๆก็ไม่รอดแล้ว เรามายกล้อกันดีกว่า <laughs> เออ สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา สรุปไม่ผ่าน <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เงินเราพอแล้ว เราซื้อรถได้แล้วค่ะ เราได้คันสีม่วงมานะคะ น่าจะแรงน่าดู แต่ว่าเราจะทดสอบรถคันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดในคลิปหน้านะคะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่อง NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย